รักแรกพบตีคอร์ดยังไงลูกศิษย์หลายๆคนนะครับตกม้าตายเพลงนี้เฉยเลยเอาง่ายๆก่อนมันเป็นจังหวะ 6 8 เอาให้ง่ายกว่านั้นนะครับใน1ห้องเราแบ่งเป็น6จังหวะคิดง่ายๆนะครับตามนี้เนาะดีดลง6ทีท่อนแรกของเพลงนะที่เป็น E major 7 A minor 7 แล้วก็ D9 อย่าง E major 7 เนี่ยเราต้องดีดนะครับให้ครบ6ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ส่วน A minor 7 กับ D9 เนี่ยเราแบ่งคอร์ดละ3ที 1 2 3 4 5 6 ถ้าเกิดเราเพิ่ม detail ให้มันดูมีมิติมากกว่านี้อีกให้เพิ่มดีดขึ้นมาทีหนึ่งผมจะนับแบบ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 ต้องอะนั่นแหละครับที่เราจะดีดขึ้น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 A minor 1 2 3 4 5 6 นะครับอย่างเจ้า A minor กับ D7 เนี่ยเราก็แบ่งนะครับ3ที A minor 1 2 3 4 ก็จะเป็น D9 แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าลืมท่องนะครับให้ได้ก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 1 2 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นี่เป็นวิธีการดีคอร์ดง่ายๆในการเล่นรักแรกพบนะครับใครอยากให้ทำวิธีการตีคอร์ดแบบอื่นอีกนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย